สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ อ้าว ลาวพัฒนาบ่ไป ไปแต่ตัววิ่งตัวรูด บ่ได้ขึ้นหน้าจอหน้าปกจักเทื่อ ผู้ใดเป็นสายลาวสามัคคีบัดนี้ได้ขึ้นหน้าปกดูอยู่ได้ ลาวสามัคคีเป็นดาราอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ของมาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณได้ขึ้นหน้าปกดูอยู่ ลาวสามัคคี ผู้ใดสิตาม 2 ทุ่มคืนนี้ หลังจากไปฮานอยลาวสตาร์แล้ว รัฐบาลไทยแล้ว เฮาก็มาต่อด้วยลาวสามัคคี มื้อนี้จุๆ ไปนำกัน เพราะว่าลาวสามัคคีมีกันสามรอบ บ่เข้ารอบหนึ่งต้องเข้ารอบหนึ่งอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง มาไปต่อ ผู้ใดสิไปนำมาดามมื้อนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอ เข้าสองงวดติดแล้วเด้ มื้อวานนี้เข้ารอบ VIP มื้อก่อนนี่ก็เข้ารอบ VIP วันที่ 14 เข้ารอบ VIP มื้อวานนี่ก็เข้ารอบ VIP มื้อนี้สิไปรอบใด อย่าลืมตามฮอดสามรอบเด้อ <laughs> จะฮอดสามรอบวินพอดีมาดามติ บ่วินดอก ได้ทุนคืนก็เอาละ แต่ละงวด ให้ก็ขาดทุนเนาะ ไว้ก็อยากได้กำไรเนาะ บ่แน่ละ มื้อแลงหาพาไปสองรอบ หาบ่เมื่อยแฮงเนาะ อ้าว ไผสิตามของดารามาดามมาไปต่อมื้อนี้ ตามต่อจุๆ ไปด้วยกัน มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคี 3 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี 25 26 45 46 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 24 โอ้ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ 245 246 224 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 45 46 สามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว 245 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะ อ่ะ ไปต่อบัดนี้เป็นของไผ เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็เข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง 2 กับ 3 มาให้เห็นเนาะ เอา บ่แม่นมีแต่ของดารามาดามติดไปนะผู้เดียว ป๊าด เจ้าคือเป็นดาราคักอีหลีแท้ แม่นอีหลีตัวนี้ หากะคิดพ้อ ได้ไปผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนนี่ คิดว่า มื้อนี้ไผสิตามต่อ ตามเด้อ ของซองสุวรรณเข้าแต่กอดคอกันมาเนาะ 2 กับ 3 จับคู่ให้ไม่ถูก ให้ 33 ออก 23 ให้ 22 ออก 23 มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ซองสุวรรณให้วันนี้รูด ลาวสามัคคี 3 ทุ่มครึ่ง คืนนี้ สามลาว 2 ทุ่มครึ่งฮอด 3 ทุ่มครึ่งพ่อแม่พี่น้อง 2 กับ 4 เอามาแบบเดียวกัน ดารามาดามตัวเดียวกันเป๊ะเด้อนี่ แม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง จัดไป จัดไป ข้อยกับเจ้าคือเว้าถืกกันคักแท้ซองสุวรรณ 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง 26 2 25 26 45 46 แต่เน้นบ่คือกัน เบิ้ลจะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 245 246 224 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 25 45 สามตัวเน้นไปหางเดียวเม็ดเดียว 245 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของน้องน้ำเงินพ่อแม่พี่น้อง ของน้องน้ำเงินเข้าแล้วหลุดเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อตามติด นับเงินคนสวย มื้อวานของมื้อวันที่ 14 ของเพิ่นเข้าเด้อ เข้าสามงวดติดพู้นแล้วล่ะของเพิ่นเนาะ แม่นอยู่เด้ เดี๋ยวมาดามให้เบิ่งตัวอย่างเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่ง มาดามให้เบิ่งตัวอย่างเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก่อนเฮาสิตามของเพิ่น เพราะว่าของเพิ่นเดินดีเด้ นั่นเด้ สามงวดติดพ่อแม่พี่น้อง ของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ แล้วยังบ่หลุดค่ะ 2 ก็ยังมาให้เห็น ตัววิ่งตัวรูดยังมา มื้อนี้มื้อใหม่ตามต่อตามติด นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูด ลาวสามัคคี สามลาว 0 กับ 3 สองตัวสี่หาง 34 35 04 05 เบิ้ลบ่มีเบิ้ล เน้นไปที่ 0 รูดที่ 0 เน้นไปที่ 04 05 สามตัวเนี่ยบ่มี สองตัวบ่มี มีเท่านั้น อ่ะ จัดไป กราบขอบบุญขอบคุณน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของลับนางฟ้า ลับนางฟ้าเมื่อวานบ่ผ่านเนาะ แล้วเมื่อวันซืนล่ะ เมื่อวันซืนเข้าเด้อ 25 ตรงๆ เด้อ ตัวเน้นตัวเจาะ รอบที่สองวันนี้ไปต่อตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับลับนางฟ้า ลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 1 19 10 39 30 เบิ้ลจะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง 139 130 113 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 39 30 สองตัวเน้นสองหาง 139 130 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะ ไปต่อเป็นของ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ช.เชษชัย ช.เชษชัยก็บ่ผ่าน แล้วเป็นจั่งใด ประวัติเมื่อวันที่ 14 เป็นจั่งใด 14 ไปที่ 54 รอบ VIP พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ 16 เนาะ 15 หลุดเมื่อวาน มื้อนี้ 16 วันนี้วันใหม่ตามใหม่ ตามต่อตามติด แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเลขสรุปให้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดามสิเฮ็ดให้คือลาวสตาร์อยู่ดอก ลาวสตาร์เดินดีๆ เลขสรุปเด่น เลขเด่น สรุปแล้วก็สิเฮ็ดตัวเน้นให้เนาะ จับคู่หน่อยๆ จุๆ เอาไปสามรอบก็สิหมานอยู่เด้เนาะ อ้าว เดี๋ยวมาดามสิเฮ็ดให้ ได้ไอเดียใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวมาดามสิเฮ็ดให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ รอติดตามชม อ้าว เลขของ ช.เชษชัยให้มารูดลาวสามัคคี 3 ลาว 4 กับ 6 สองตัวสี่หาง 48 49 68 69 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 สามตัวสามหาง 648 649 66 646 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 48 49 เน้นที่ 4 รูดที่ 4 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 649 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัย สิเฮ็ดเลขสรุปเลขเด่นแล้วก็สิจับคู่ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้สำหรับผู้ที่เงินทุนหน่อยอยากไปนำหมู่เนาะ ทุนหน่อยอยากไปเที่ยวลาวสามัคคี เพื่อจะได้สามรอบจุๆ บ่ต้องไปหลายหาง เดี๋ยวมาดามจัดให้ เอาเลขเด่นเลขเด็ดของเซียนๆ มาจับเรียงใส่กันเนาะ อ้าว ไผสิไปต่อบัดนี้กับเลขมีที่มาบ่ผ่าน แต่ว่าลาวสตาร์เพิ่นแตกสามตัวเด้อ เลขมีที่มาเด้อ เข้าไปติดตามชมลงคลิปให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปใหม่ ลาวสามัคคี เลขมีที่มาให้มารูดลาวสามัคคี 3 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 ลาว 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะเป็น 26 27 46 47 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 426 427 4224 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 27 47 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 247 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขนี้ที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของล็อกจิก ของล็อกจิกบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย ล็อกจิกก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อนะคะ ล็อกจิกพารวยให้มารูด อย่าลืมมาลาวพัฒนาเพิ่นเขาเด้อล็อกจิกเด้อมื้อนี้รุ่นไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องรุ่นไทย ทางช่องมาดามคำนวณ2โอ้คำนวณมาดามคำนวณชาแนล ล็อกจิกให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว4กับ5 2ตัว4หาง47 48 57 58เบิ้ลจะเป็น44 55 3ตัว3หาง457 458 445 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นที่5รูดที่5เน้นไปที่57 58 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว457แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยคนสวยใน คนสวยใจดี ไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มบัดนี้เป็นจังไดเซียนหนุ่มเข้ามาตาม4งวด5งวด3งวดติดพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง3งวดติดพุ่นเด้วันที่13 14หลุด15หลุด ขึ้นหลุด2งวดแล้วล่ะเซียน มื้อนี้วางได้เซียนหนุ่ม มื้อนี้ต้องไปได้อมื้อนี้เด้อ เซียนหนุ่มให้มาเข้าไปฮอด3งวดติดบ่ทันฮอด10งวดอีกอยู่ เบิดแต่เฮ็ดครั้งแรกฮอด10งวดติดเลยพ่อแม่พี่น้องเบิดแต่ปล่อย3ลาว10งวดติดติดคือเซียนหนุ่มเป็นคนแรก ของมาดามฮอด8งวด ของรับนางฟ้าบ่ฮือฮอด6งวด เอ้ามีแต่ผู้เขาหลายงวดอยู่มื้อนี้ไปใหม่เซียนหนุ่มให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว8กับ9 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี85 86 95 96เบิ้ลจะเป็น88 99 3ตัว3หาง3ตัว3หางก็จะมี985 986 998 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่85 86 3ตัวเน้น2หางเน้นที่8เนาะรูปที่8 985 986เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ